สวัสดีครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่อง River อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป VS ก็จะเป็น Dark Premium กับมุรา Premium นะครับ เติม 04 Deck Profile ทั้งสองอันนี้ก็ทำไปแล้วก็ไปดูกันได้ มาลอง เราก็จะมาเล่นให้ดู ว่ามันจะขนาดไหน ใครจะตบ ใครจะร่วง มุรามันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ Dark นี่ combo โอ้โหเยอะแยะมากเลยอะ
อยากล่วงว่ะ
โดนเป็นแสนแน่เลยฮะ ต้องลองของแบบนี้ต้องลองสัก3เกมไป
<laughs> ครับผมมา
สัก2-3เกม
ตัดเลยครับผมมา ตัดมา ตัดเองก็ได้มาถ้างั้น จบ
จั่วเลยดีกว่ามั้ง
อ่า คว้ามา5ใบ เปลี่ยนไปก่อนใบหนึ่ง สองเลยเอา
เปลี่ยนไปนึงอะ
มาพร้อม
มา ก็มาดิ
ครับผมมา
มาครับ
มาครับ ไงดี
ลูกเต๋ามาหยิบมา
ไอ้อันนี้อ่ะ
โอเคได้ละ ถามมาก่อนเริ่มก่อน
หนึ่งอ่ะ เต็มที่ไปเลย
เขาเทิร์นจั่ว ไลท์จั่วผ่านครับ
เทิร์นจั่วครับผม ไลท์ครับ ตีครับผม 7,000 ไม่เข้า
แป๊บนึง โอเคดีขึ้นเอาปล่อยครับปล่อย
เช็คเลยครับ ไม่ออกครับ
เขาเทิร์นจั่วเขากักผมอะ
ไปจั่วไปเลย
ทุกคนเขากักผม
เล่นไปเลยเดียวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวไม่เล่นหรอก 8,000 ยัดเลย
เข้ามา ได้กักว่ะ
ดอจั่ว
เดี๋ยวก็โดนเคี้ยวไปอ่ะ
ก็มาเถอะ
เทิร์นจั่ว ขึ้น2เดี๋ยวนะ ดูก่อน กักใช่ไหม มันต้องเอาถึงตาย ลงสกิลลงช้า 9,000 ไปไป
เข้าเลยไป
ไม่มี
ทิกเกอร์หน่อย
9,000 อีกรอบ กักได้นะครับ ไม่ว่ากัน
ปล่อยดีกว่าปล่อย
จบเถอะครับผม
เข้าเทิร์นจั่ว
กักได้นะ
ไลท์ครับ ถึงมาลงบัสหนึ่ง ถอดหนึ่ง
แต่พลีแค่ไม่โหดเหมือนเนโอแค่นั้นเอง
โดด แล้วไงต่อนะครับแล้วก็ลงไปเลยครับ ตัดแข้งตัดขาก่อนไป
ตายไป
9,000 ตีแวน
เข้ามา
ไม่เจอ
ดอไป เงียบ
อ่ะตีไม่เข้า
อ่ะท็อป7ไปเลยลูก
เปิดเช็ค
โซเท่าไหร่เช็ค 1 2 3 3ใบเองเหรอ โซ3ใบเอง จบนะ
อืม
จั่วไปแล้วเอ้ยเมื่อกี้ได้ดอแล้วจั่วเทิร์นจั่ว อะไรวะมันเกิดตัวเนี้ย ได้ดิ ตีเอาตายด้วยมา ยิงไม่ได้แคนเนี้ยแคนแดง แคนแดงแคนเดียวที่ยิงไม่ได้แคนกระจอกลงชาร์จ 5,000 ลงชาร์จ 10,000 9,000 ตี
15,000 มิด
เช็คไม่มีอ้าวตีโคตรแรง7 7 2 14บวก6 13 13บวก10,000 23
แรงอ่ะปล่อย
นั่นแหละอยากกักกักมาโดนอย่างกระทั่งเทิร์นเอา
ถ้าเทิร์นจั่วได้
ผมให้คุณไลท์
มือเหลือเท่าไหร่มือเหลือเท่าไหร่
มือผมมี1 2 3 4 5 6 7ไป7ใบเองโซมี1 2 3 4 5โซ5ทำไมมันน้อยจัง
ผมควรไลฟ์ดีไหมทุกคน
ก็โดน <laughs> ก็โดน
ไลฟ์มากูแตกพ่ายอะ
ไปเลย ไหวไหวก็เอา
จังหวะนี้ผมควรไลฟ์ไหมอะ
คุณยิงไม่ได้ <laughs> ผมจำได้แข่งคุณไม่มีคนรีไทายเลย
มือ7ใบเหรอ
ใช่ครับผม4 3 7ใช่ เชื่อตัวเนี้ยได้อะ ยอมไลท์ให้เลย ตัวเนี้ยตายเมื่อไหร่ไลท์ให้เลย ไม่กักเลยอะ แต่มันไม่ตายอะดิมันยังอยู่
ไลฟ์ให้ก่อนเลย
โอเค ตามนั้น
ถอด2ลบไป10,000
โอ้ยเน้นๆ อ๋อยังเหลือใบหนึ่ง อยู่ที่คุณอะ ถึงตายไหมแค่นั้นเอง
แค่นี้มันก็แรงอยู่แล้วนี่หว่า
ลบหมื่น
ลง กดดีไหมวะ ปาร์ต1โท1ไม่กดอ่ะ
อือฮึ
19ขอ20,000ใช่เปล่าวะ
เออคิดง่ายๆฐานะบวกหมื่นไปเลย
อ่ะ19
คิดง่ายๆฐานะคือบวกหมื่น 19
อ่ะ 19ขอ15,000
19 20,000
ขอ15,000
เอา15,000ดิ 20,000
เออไล่เลยไล่แดมเลย
เอ้ยทิกหน่อยลูกเอ้ยอะไรกันเนี่ย
22
22
เทคล่างอะไรวะตีไม่ฮิต
เก็บชิลาในหลุมขึ้นมือเข้ามา
คีแวน พลังขวา
โอเค ไม่มี
29ถูก29ไม่ฮิต
ปล่อยรออะไรฮิวดึงได้ <laughs> อย่าหวังว่าจะได้โซชาร์จหรอก
29เอาไป
29อันนี้ตกทิกหมื่นละ
เอามา 15,000
20,000ไปเลยจบง่ายดีเก็บขี้เกียจคิดแล้ว
ผ่าน
ไปเตรียมตัวแตกได้เลย
มา
นั่งนิ่งๆไปเลย
นะแรงโม้ของ Dark นะครับ
skill ลง van
มาดู Dark ลำกัน
ชาร์จหนึ่งรอบนะ
หนึ่งรอบ
ขออนุญาตหนึ่ง เฮ้ย ไม่มีไตล้อเล่น
มาดู Dark ลำกันนะครับ
<laughs> หยอกเฉยๆเถอะโดน เน้นๆ ลงไปเลยแล้วก็ค่อยกด ถ้าเอา มันต้องเอาแรงอยู่แล้ว เหยียบสับตำแหน่งไปเลย ลง ขออนุญาตนะ เก็บมาก่อน ลงไปก่อน แล้วก็เทคแวน บาร์หงาย เอาเทค ได้รับแล้ว หาสองตัว ตัวแรกเลยนะ หมดแต่ซวยนะเนี่ย อย่านะเว้ย เอ้ย หมดจริงเหรอ
<laughs>
หนึ่ง
หายเรียบร้อยเกรดสอง <laughs> เกรดสองไปแล้ว
เออมันหายไปไหนวะ
เกรดสองหายไปแล้วชาร์จในโซลืมตัวหรือเปล่า
นั่นชิบหายหมดจริงด้วย
เรียบร้อยนะครับ
เอ้ย ไม่เป็นไร แก้สถานการณ์ได้
ใครมีสี่ใส่สี่นะครับอย่าใส่สามใส่สามไม่พอนะ
ต้องตีให้ตาย ทำไมถึงตีตาย ขอแค่เหลือตัวนั้นอะ เออ <laughs> ยังเหลือ ยังเหลือ <laughs> ยังเหลือ แล้วก็ดูก่อน อันนี้เห็นไหม จับไอ้นั่นจับนอนแวนไปเลยจบง่ายดี ไม่ต้องเล่น นี่ไง ห้ามศูนย์ไปเลย เออ หมดยัง ตัวเล่น อ่ะ หมดแล้ว โดน เทคเกิดช่องแวนนะครับ ตัวนี้ผมได้ใส่มา นี่แหละประโยชน์ ใช้ให้เกิดประโยชน์ อ่าฮะ แล้วก็สองใบเข้าไปเลย
อือฮึ อ่าฮะ
สอง แถวหน้าสอง อีดี้ เป็นสามรอบ เข้าไป วางไว้ก่อน แล้วก็สกิล ถอด เพิ่มมาสัก เป็นห้า ห้า ไอ้นี่เป็นสามเห็น เมื่อกี้นี่เท่าไหร่วะ สี่ เออ เป็นสี่
หลับรอ นานเกิน
อันนี้ห้า เออ นี่วางไว้ก่อน เก็บไว้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 10 เวรของกรรมกรรมของกู ชิบหายแล้ว ของจริงนะเนี่ย ชิบหายของจริง
Dark โดนแห่มือแตกอ่ะ
ชิบหายของจริง
<laughs>
เอ้ยหมดแล้วเหรอวะอะไรวะ
อะไรอ่ะทีหลังก็ไปใส่สี่นะ
มันน้อย มันน้อยอย่างวะ เออใส่สีดีกว่าเลยพื้นที่ไม่พออีก
มาครับมามามาคุณอย่าลีลาเลย
อ่ะได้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 
คุณอย่าลีลาโซก็ไม่ถึงเนี่ย
ได้ได้ได้
ลีลาโซถึง13 โซถึงไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบเป๊ะ
โอ้ <laughs> ตายแล้ว
10ใบเป๊ะ
ตายแล้ว Dark เล่นอะไร
เอ้ยไม่เป็นไร
Dark คุณเล่นอะไรของคุณ
วาง stand ตรงนี้ก่อนต้องวาง stand ตรงนี้
คุณเล่นอะไรของคุณครับ
เอาอีแรงตีก่อนเลย โคตรแรง
อ่ะเท่าไหร่
55 25 25 25บวก6 31 31 31ไปดึงนะ3 4 12 12 31 31
ผมถามคำเดียว
31
แรงสุดได้แค่นั้นเหรอ
น่าจะเป็นเช่นนั้น
อ่ะให้ PG เลยให้ PG เลย
จบ อ่ะ แวน วิ่ง
แมวศูนย์
ใช่ไม่เอาศูนย์
อ่ะผมปล่อยให้เลย
ไม่เอาศูนย์ติดแล้วตอนนี้ดาร์กเน็ต
ผมปล่อยให้เลย
1
คุณไม่ถึง13อ่ะคุณตี 3 wave อ่ะ
2 เฮ้ย ไอเวนกรรม trigger ก็ไม่ออกด้วยอู้ตาย
heal trigger พลัง vanguard
ตายโหง11เอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่11 11 4 4 3 12 12 12 12 13 13 23 23 23บวก5
ชักบาท
28ไม่เอาศูนย์
28
ไม่เอาศูนย์
ไม่เอาศูนย์ อยากได้แดมว่ะ มันก็ตายแล้วปล่อยให้เลย
อย่างนี้กูว่าพังอ่ะดิ
<laughs> เขาเดินอยู่เตรียมตัวตายนะครับน้อง <laughs> เตรียมตัวเก็บเด็กเล่ย
ที
ตาย
แม่งตัวทำโซหายไปไหนหมดวะ
ไลท์นี่ของจริงคนนี้
ไปใส่มาเพิ่มหรือไปใส่มาเพิ่ม <laughs> ต้องเปลี่ยนด่วนเปลี่ยนด่วน
<laughs> สกิล บาส1โซ1เสือ2ตัว
โอเค
จากว่าเด้ง2เด้งอ่ะ รู้จัก2เด้งว่า
รู้จุดอ่อนมาแล้วเด็กเนี่ย <laughs> ไม่ได้อะแม่งใส่
นี่1เด้งกับ2เด้ง
ลินนี้แม่งใส่มาเพื่อแบบว่า ไอตัวหาเนี่ยไอนี่แม่งไม่มา จบข่าวเลยรับทราบแล้วรู้เรื่องเลย
จะเอาเกรด3ใบนี้ออกมาทำไมวะ
เอาเต็มที่เต็มที่ แพ้แล้ว
1เด้งกับ2เด้งคนนี้ดีกว่า
เพราะว่าฉันแพ้แล้ว
เจอคอมโบมุลานรก
ถ้าโซ10ถ้าโซ13นะ ถ้าโซ 13นะ
ไป
โดนหมดเลย
แล้วถึงไหมแล้วถึง13ไหม
ไม่ถึง
เอ้ยก็นั่นแหละตามนั้น ก็จุด
มันไม่ออกมา
ไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่พูด
เอ้ยไม่ใช่ไม่ออกออกมาหมดเลย
นี่ไปคนนี้ดีกว่า
ไดก็น่าโง่น่าโง่จัดเลย ว้าว
มีคนยอมแพ้
เอ้ยสู้ได้เผื่อรอดมาดิกองยังเหลือ
ถอดโซ่หนึ่งเว้ยอีแรงหมดแล้ว
กองยังเหลือ
เอ้ยยังไม่ถอดจังอ่ะ ยัดไว้ก่อน
ตราบใดที่ยังมีโปรเทคบนมือก็ มันก็ยังรอด
ไม่คอไม่คอ โดดตัวไหนดีวะ โหมันเต็มบอร์ดไปหมดเลยอ่ะ ลง
เต็มที่เต็มที่
เปิด7เอาคิ ขี้กับใครดี ขี้กับดอไป ขี้กับดอใช่
เต็มที่เต็มที่
เด้งขึ้นมือครับผม ยิงตานี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะ
อ่าครับผม
มันมีคนมอบอยู่แล้วอะ ใช่ไหม
ครับ
คือมันมีคนมอบอยู่แล้วลงไปตีในรออะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเอาแวนเปิดโง่ๆเลยยังได้นะยัดโซบวกหมื่นนะจัวหนึ่ง
จักบาทครับผม ว่ามาเลย
เท่าไหร่วะ12 27 37ไป
37
เออโคตรเบาอ่ะอ่ะเด็ก
37เลยเหรอ
เออ37เลย
ไอ้เราไม่โดนพลังนี่หว่ากลัวอะไรวะ แต่ก็เอาไปก่อน
เออเนี่ยตีงูจริงทำอะไรไม่ค่อยได้
PG ไปเลย ว้าย ขี้กูปล่อยกูแตกแน่เลย เกือบปล่อยแล้ว
ที่นี่พลังนี่
โอเค โอเค อือฮึ
ไปเอาอีนี่ยัด2คีย์ไปก่อนเลย
เท่าไหร่
9
19
19ใช่
19 2 ขี
เออ19 2คีย์
อะไรวะ
มันเบาจังวะ
เออน่าดิหมื่นไป เอ้ยเดี๋ยวให้ผิดตัวตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
อ่ะ19
9อีกแล้ว
ถูก
19
ถูก
19
ถูก
ตัวนี้เท่าไหร่
16ไป
16
ถูก
19 19
อืม
แบบ แลดูเบาๆนะ19ก็ปล่อยไปก่อนเอ้ยไม่ทิก
อ่ารู้เรื่อง ไป16
16เอาไปเลย5 บาท
มีฮิตเปิด
เปิดไปเถอะ
เอาขึ้นมา
เฮ้ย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  อ๋อ
19
9เอาไป5 บาท เอ้ย5 บาทได้ไงมือไปดิ
มือนะ
เอ้ยจีไปเลยไปจบ
เฮ้ย โอเค
ง่ายดี
ไม่ฮิต เปิด ไม่เจอ เลียตีไม่ฮิต ถอดโซ่หนึ่ง โดด กูมาตี25เอาไป
เอ้ยอะไรวะ
หายครับหาย
แม่ง
โอ้ย มุลาเล่นโคตรง่ายอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย
อะไรดาร์กแม่งหน้าโง่หน้าโง่จัด
โอ้อะไรวะ กี่เกมมาแล้วนะเนี่ย
เกมแรก
เกมแรกเองเหรอ
ใช่เกมแรก
อ่ะ สัก2เกมแล้วกัน 3เกมไม่น่าไหว จะได้มีเวลาไป ทำเด็กอื่นด้วย
เออ แต่การ์ดดีๆแล้วนะ
หรือเกมเดียวดี เปลี่ยนแคนเลยดีไหม
เออเป็นแค่เลยมา
เออ เปลี่ยนแคนเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยว สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปทำ จะได้ไปมีเวลาทำคลิปเด็กอื่นด้วย โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับผม